สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ปั่นเลาะชมบรรยากาศ ยามเช้าสดชื่นยามเช้านะคะ ก็โอ้ฝนตกทุกวันนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะครึ้มมาแต่เช้านะคะ ไม่มีพระอาทิตย์ <laughs> เมฆปกคลุมนะคะ ฟ้าหลัวทุกวันเลยนะคะ ก็ฝนตกแต่เช้าวันนี้ก็ยังไม่ตกก็รีบก่อนนะคะ รีบออกมาก่อน ไม่รู้ว่าจะ ตกตอนไหน แต่ตกทุกวันนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเช้าไม่ตกก็สายบ่ายนะคะ นี่นะคะ น้ำขังนองอยู่นี่นะคะ <laughs> ก็ ยากในการที่จะออกไปปั่นจักรยานนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ แวะชมน้องปลานะคะ น้องปลายังไม่ตื่น <laughs> น้องปลาก็ยังไม่ตื่นนะคะ ต้นไม้นะคะ น้ำตกยามเช้านะคะ สดชื่นสดชื่นนะคะ พระอาทิตย์ก็แย้มๆนะคะ พอเมฆเริ่ม คอยตัวไปบ้าง พระอาทิตย์ก็จะแย้มๆแย้มๆแล้วเดี๋ยวเมฆก็มาบังนะคะ จะเป็นแบบนี้ทั้งวันนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ ก็ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ เมย์ก็ปั่น รีแลกซ์คลายกล้ามเนื้อหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลาะๆแถวๆหมู่บ้านนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าออกไปไกลแล้วจะโดนฝนนะคะเพื่อนๆก็ไม่ค่อยจะดีอยู่ เมย์ สุขภาพช่วงนี้ก็ อากาศมันชื้นนะคะภูมิแพ้ก็กำเริบ ต้องทานยาทั้งกลางวันกลางคืนเลย เพราะว่า กลางวันก็มันก็ ฟึดฟัดฟึดฟัดเนาะ ปกติช่วงเอ็ดเมย์ไม่ค่อยเป็นไรเมย์ก็จะไม่ค่อยทานเนาะ ถ้าช่วงแบบอากาศแบบไม่ชื้นไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเป็นอะไร ก็จะไม่ค่อยทานมันก็จะไม่ง่วง ทีนี้ถ้าทานยาสองมื้อเลยแบบ ง่วงอะค่ะเพื่อน <laughs> เพื่อนๆง่วงทั้งกลางวันกลางคืนหลับ ชื้นมากเลยค่ะ อากาศชื้นมากเลยแอดเมย์ก็แบบ ต้องดูแลสุขภาพด้วยเนาะ อากาศชื้นมากๆก็ ภูมิแพ้มันจะกำเริบ เดี๋ยววันนี้ออก นอกทุ่งหาสูดบรรยากาศแบบสดชื่นสักนิดหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อวานก็ตั้งใจว่าจะไปวัดเนาะวันพระฝนตกแต่เช้านะคะ แล้วมันตกแบบฝอยๆอ่ะ ตกฝอยๆนี่มันแบบ ชวนให้แบบ เป็นหวัดเนาะ เนี่ยครึ้มนะคะ ครึ้มแต่เช้าเลยอะ ก่อนเมย์ก็จะทวิภพเลยนะคะ ทวิภพออกนอกหมู่บ้าน อ๋อไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มนะคะ แต่ก็เริ่มมี แดดนะคะ เริ่มพระอาทิตย์เริ่มคลาย เมฆคลายตัวพระอาทิตย์ก็จะแย้มออกมาหน่อยๆแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะมีแดด <laughs> ทางตรงนี้โอ้ยทวิภพนะคะเพื่อนๆค่ะ เส้นทางทวิภพของเมย์นะคะ ก็โอ้โหสดชื่นค่ะเพื่อนๆค่ะ <sighs> สูดอากาศ โอโซนเข้าปอดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศทุ่งนา คิดถึงทุ่งนาไกลๆมากๆเลยอะช่วงนี้ไปไม่ได้เลยฝนตกนะคะ อยากแบบเลาะไปไกลๆทุ่งนาที่ไม่เคยเลาะไปไกลๆนะ มันยังไปไม่ได้เนาะ ฝนตก เมื่อวานก็ว่าจะรีบออก ตรงนี้จะล้อมรั้วแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อาจจะทำเป็นรั้ว อืมค่ะ การทุ่งนายามเช้า แปลงนี้น่าจะน้ำเข้าน่าจะหวาน เป็นน้ำที่เขาปล่อยเข้ามาสูบเข้ามาหรือว่าเป็นน้ำฝนที่ขังก็ไม่แน่ใจนะคะเพื่อน <laughs> เพราะช่วงนี้ฝนก็ตกเนาะ น้องหมา บรรยากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ยามเช้า นกเสียงกา แต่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 แวดนะคะนกกระแตแต่แวด แต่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 แวดแต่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 แวดนะคะ แต่แต่แต่แวดนกกระแตแต่แวด กระแตแต่แวด รีบนะคะเอ็ดเมย์หมวกก็ไม่ได้เอามา ว้าว วันนี้ รีบปั่นนะคะ <laughs> รีบออกมาก็กลัวน้องฝนนะคะ กลัวน้องฝนจะตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยรีบนะคะ หมวกก็ไม่ได้เอามา แมสก็ไม่ได้เอามานะคะ แต่ว่าหลังบ้านเราไม่ค่อยได้เจอผู้คนเนาะ ก็นักเรียนนะคะ คนในหมู่บ้านเอเมก็ใช้เส้นทางนี้กันเยอะ ทางลัดเนาะ ก็ไปโรงเรียน ลูกหลานไปโรงเรียนกันนะคะ ทุ่งนาตรงนี้เขียวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห นี่นะคะก็ครึ้มๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เริ่มครึ้มๆอีกแล้วนะคะ <laughs> เมย์ก็คงแบบ ปั่นนะคะ อาจจะลงคลิปไว้แค่ตรงนี้ เพราะว่า เดี๋ยว ฝนตกเข้าบ้านไม่ทันนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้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  ฮ่า ก็ ขอหยุดนะคะ ตัดลงคลิปตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวจะ ฝนนะคะเพื่อนๆค่ะ มาครึ้มนะคะ มันครึ้มนะคะ เมฆก็ไม่ค่อยจะแดดดวงอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็กลัวนะคะ กลัวฝนจะตกนะคะ ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ อ่า ปั่นจะเลาะปั่นจักรยานนะคะ ไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ปั่นวันละนิดจิตแจ่มใสสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเมย์ก็ ไม่ได้ ทำคลิปตลอดการปั่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเนาะตัดเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆไปนะคะก็ thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching clip video my May channel thank you bye bye ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ อ่า พี่ๆน้องๆนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ก็ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิป เป็นกำลังใจให้เมย์ตลอดไหมเมย์กราบขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ